โรงเรียนวัดหนองคณฑีพลานุกูล ตั้งอยู่เลขที่ สามทับเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลพุกร่าง อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี โรงเรียนวัดหนองคณฑีพลานุกูล เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยแปด คน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสาม คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง การนิเทศการศึกษา มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาครูในโรงเรียนให้มีความรู้ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ใช้ทักษะในการปฏิบัติงาน มีเจตคติที่ดีต่อการปฏิบัติงาน ซึ่งถือเป็นภารกิจที่สำคัญของผู้บริหาร ในการนิเทศการสอนของครู เปรียบเสมือนกระจกเงา ที่คอยส่องให้เห็นภาพการสอนเป็นกระบวนการที่เสริมสร้างการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของผู้เรียน หัวใจของการนิเทศ คือการช่วยกันเดินไปให้ถึงเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้ และทบทวนแผนปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อไม่ให้หลงทาง เสริมสร้างพลังใจ ให้ครูผู้สอนได้สร้างสรรค์การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดหนองคณฑีพลานุกูล ขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายในของสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ สมาร์ทโมเดล เพื่อส่งเสริมการนิเทศภายในให้มีระบบ ประกอบด้วย S Standard การศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา M Management การวางแผนการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาครูสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน A Appliance การสร้างสื่อและเครื่องมือการนิเทศ R Reflection การลงมือปฏิบัติการนิเทศตามปฏิทินการนิเทศ และดำเนินการให้ข้อมูลสะท้อนกลับ T Technology การประเมินผลและรายงานผลโดยใช้เทคโนโลยี ขั้นที่หนึ่ง การศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา กำหนดปัญหาและจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ขั้นที่สอง วางแผนการนิเทศ ประชุมเตรียมการนิเทศ แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ กำหนดประเด็นและปฏิทินในการนิเทศ จัดทำแผนการนิเทศ ขั้นที่สาม สร้างสื่อและเครื่องมือการนิเทศ จัดทำคู่มือการนิเทศภายใน จัดทำเอกสารการนิเทศการจัดการเรียนรู้ สร้างเครื่องมือเพื่อเก็บข้อมูลการนิเทศ ขั้นที่สี่ ปฏิบัติการนิเทศ เยี่ยมชั้นเรียน สังเกตการสอน ให้คำแนะนำ ทบทวนติดตาม สะท้อนการนิเทศเพื่อปรับปรุงและพัฒนา ขั้นที่ ห้า ประเมินผลและรายงานผล ใช้เทคโนโลยีประเมินความก้าวหน้าในการดำเนินงานเช่น สะท้อนข้อมูลการนิเทศเพื่อผู้รับการนิเทศได้นำไปปรับปรุง รายงานผลการนิเทศต่อผู้เกี่ยวข้อง นำผลที่เป็นปัญหา อุปสรรค ข้อเสนอแนะไปพัฒนาการนิเทศในปีต่อไป ขั้นที่ หก การเผยแพร่ขยายผล โรงเรียนวัดหนองคณฑีพลานุกูล มีการเผยแพร่รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา สมาร์ทโมเดล ด้วยการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจ โรงเรียนวัดหนองคณฑีพลานุกูล และทำการเผยแพร่ให้กับโรงเรียนในกลุ่มอำเภอพระพุทธบาทสอง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนแนวคิด และเผยแพร่ผลงานที่ประสบความสำเร็จของทางโรงเรียนวัดหนองคณฑีพลานุกูล โรงเรียนวัดหนองคณฑีพลานุกูล นำโดยผู้บริหาร หัวหน้างานฝ่ายวิชาการ และหัวหน้าสายชั้น ได้กำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการนิเทศ ภายในโรงเรียน ทั้งนี้มีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง ในการนิเทศการสอน เพื่อตรวจสอบกิจกรรมการนิเทศ ว่าสนองต่อวัตถุประสงค์ และเป้าหมายของการนิเทศมากน้อยเพียงใด ผลลัพธ์ของกระบวนการนิเทศการสอนที่ครูได้รับการนิเทศ มีการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพต่อผู้เรียน ให้คำปรึกษาแนะนำ โดยใช้เวลาว่าง พูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตร ทุกที่ ทุกเวลา เป็นการบูรณาการการนิเทศแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เช่น ห้องประชุม ตอนรับประทานอาหารกลางวัน หน้าเสาธง ผู้นิเทศจะให้ความช่วยเหลือผู้รับการนิเทศได้อย่างสม่ำเสมอ จากการดำเนินการบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอนของครู ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และดำเนินการนิเทศภายใน โดยใช้สมาร์ทโมเดล เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาครู สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปรากฏว่าบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ ดังนี้ หนึ่ง ครูทุกคนได้รับการพัฒนา เข้าใจ และตระหนักรู้ถึงความสำคัญของกระบวนการนิเทศภายใน สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดหนองคณฑีพลานุกูล มีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการอ่านการเขียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สำหรับวิธีการแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในเวลาพักกลางวัน และเวลาหลังเลิกเรียน ผู้ปกครองให้ความร่วมมือและส่งเสริมการอ่านของนักเรียน โดยการช่วยสอนการบ้านให้กับนักเรียน สอนการอ่านการเขียนอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้การประเมินความสามารถในด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที อยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ เจ็ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ซึ่งมีคะแนนเพิ่มขึ้นกว่าปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ สองจุดศูนย์หก ผลการประเมินความสามารถการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก อยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสามสาม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที คะแนนเพิ่มขึ้นจากปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดห้าสี่ ในส่วนของการทดสอบ โอเน็ต ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นความสมัครใจของผู้เรียน ผู้เรียนไม่ได้เข้ารับการทดสอบทุกคน จึงไม่สามารถนำผลการทดสอบมาวัดผลได้